ผมคิดว่าเราน่าจะรู้นะว่าหยุดยังไงแต่เราหยุดไม่ได้ เพราะว่า ยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือน จากหนังดูหนังดูหนังเรื่องโมเสสก็ได้นะมีอยู่ฉากหนึ่งซึ่งทาสชาวยิวนับหมื่นๆคน กำลัง ทั้งลากทั้งดึงหินก้อนใหญ่อาจจะหนักสักร้อยตันเนี่ยใช้แรงคนเป็นหมื่นๆคนเลยนะใช้กลไกที่ชาวอายคุปโบราณคิดไว้ได้เนี่ย ทาสกำลังลากจูงกันมันอยู่ก็ไปบนผืนทรายซึ่งมันมีแรงเสียดทาน มีหญิงชราคนหนึ่ง ทำหน้าที่เอาไขมันไปหล่อลื่นให้ก้อนหินเนี่ยมันหินขนาดใหญ่นะเลื่อนไปได้ง่ายขึ้นแล้วเธอไปติดอยู่ในนั้นเสื้อเธอไปติดอยู่ในนั้นเธอกำลังจะโดนหินทับตาย ผมว่ามันเป็นลักษณะเดียวกันก็คือว่าถามว่ามันหยุดได้ไหม มันหยุดได้ถ้าทุกคนพร้อมใจกันหยุด ทาสนับหมื่นคนพร้อมใจกันหยุด ปล่อยมือจากการชักลากจูงเนี่ยผู้หญิงคนนั้นจะรอดชีวิต แต่ว่าคนที่ทำงานอยู่ทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะอย่างทหาร ชาวยิวเอ้ยทหารชาวอียิปต์เนี่ยซึ่งซึ่ง กดขี่ทาสอยู่เนี่ยบอกว่าไม่มีใครเป็นหมื่นคนมาหยุดเพื่อทาสแก่ๆคนหนึ่งหรอก เพราะมันจะเสียงานมากเลย แต่ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเพราะว่าเขาวิ่งไปหาโมเสส โมเสสซึ่งตอนนั้นยังเป็นเจ้าชายอียิปต์อยู่มีอำนาจอยู่โมเสสวิ่งมาสั่งให้มันหยุด หยุดได้หญิงชรารอดชีวิตไหมหญิงชรารอดชีวิต เพราะฉะนั้นโลกของเราเปรียบเสมือนหญิงชราคนนี้ จะรอดหรือไม่รอด ขึ้นอยู่กับ คนนับหมื่นคนที่กำลังลากจูงมันอยู่ แต่คนนับหมื่นคนไม่มีทางจะหยุดพร้อมกันได้แน่นอนเลยมันต้องมี ใครสักคนนึงที่มีอำนาจสูงสุดที่จะมาสั่งการ แต่อันนั้นมันคือ คนแค่หมื่นหนึ่ง กับอำนาจของเจ้าชายองค์หนึ่งแต่โลกเรามากกว่านั้นโลกเรา เจ็ดพัน ล้านคน แล้วท่ามกลาง เจ็ดพัน ล้านคนที่ไม่มีใครเชื่อใครไม่มีใครฟังใคร นั่นอย่างน้อยทาส ฟังทหารทหารฟังนายทหารนายทหารฟังเจ้าชาย แต่โลกของเราเราไม่มีเจ้าชายคนนั้นอยู่ และโลกของเราก็มีคนเยอะเกินกว่าทาสหมื่นกว่าคนเพราะฉะนั้นคำพูดของเด็กคนนั้น เขาอาจจะพูดเพราะว่าเขานึกไม่ออกว่าจะทำยังไงแต่ถ้าพูดตามตรรกะจริงๆเนี่ยถามว่ามันหยุดมันแก้ไขได้ไหม ถ้าไม่เคาะไม่เกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติเองนะ ถ้าเฉพาะแก้ไขโดยพฤติกรรมของมนุษย์เองเนี่ย มันยังทำได้อยู่ แต่ปัญหาคือ มันไม่สามารถทำพร้อมๆกันได้ สิ่งเหล่านี้มันทำคนเดียวทำกลุ่มเดียวมันไม่เกิดผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดแบบหนังเรื่อง Star Wars ก็ได้แต่มันเป็นคำพูดแบบเผด็จการต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ก้าวขึ้นมามีอำนาจสูงสุด แล้ว สั่ง ในสิ่งที่ดี ผมว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยนะโดยโดยโดยประสบการณ์ผมกับความเชื่อผมนะผมว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้แน่ๆเลย ไม่ต้อง เจ็ดพัน ล้านคนหรอก ลำพังแค่ในครอบครัวเดียวกัน สี่ห้าคน ยังไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะให้มีแนวคิดทิศทางไปในทางเดียวกัน นับภาษาอะไรกับประเทศไทยทั้งประเทศ หกสิบเจ็ด ล้านคน หรืออาเซียนทั้ง หกร้อย ล้านคน หรือโลกทั้ง เจ็ดพัน ล้านคน ก็ขอเรียนเชิญ พี่น้องเพื่อนฝูง มิตรสหายแฟนเพลงทั้งหลายนะครับ ก็เรียนเชิญมาร่วมกิจกรรมสนทนา แล้วก็มีดนตรีมีร้องรำทำเพลงพูดคุยในเรื่องราวของธรรมชาติให้ ท่านที่สนใจได้ฟังกันวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ที่ห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้ซอยพระนางนะครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ครับ